สวัสดีชาว YouTube สวัสดีชาว Facebook ทุกท่านนะครับ ในส่วนของคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็อยู่กับช่างใจเหมือนเช่นเคย คลิปนี้ ผมจะมาสาธิตวิธีการ ยืดอายุการใช้งานของเจ้าตัว ชามคลัตช์นะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนชามคลัตช์ใหม่ ในชามคลัตช์ตัวใหม่ เราสามารถติดตั้งไปได้เลยก็จริงครับ แต่ว่าถ้าเราจะเพิ่มความแข็งแรงทนทานเนี่ย มันมีวิธีการนะครับ เดี๋ยววิธีการเพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับเจ้าตัวชามคลัตช์ก่อนติดตั้ง ทำอย่างไรเดี๋ยวมาดูกัน อุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้หลักๆเลยนะ เป็น หัวแก๊สนะครับ เราจะใช้เพื่อให้ความร้อนกับอุปกรณ์ครับ ชิ้นถัดมาก็เป็น ชุดคลัตช์นะครับ ชุดคลัตช์ของ Yamaha Mio มาพร้อมกับจานคลัตช์ ชุดคลัตช์นี่เราก็ติดตั้งไปแบบนี้นะ ตั้งไปแบบนี้นะครับ แต่ในส่วนของเจ้าตัวชามคลัตช์หลังของ Mio เนี่ยก็ ให้เราเจาะรู3รู เพื่อที่จะ มารัดกับเจ้าตัว ชามคลัตช์ที่เราจะเปลี่ยน อันนี้ผมให้ความร้อนเสร็จแล้วนะตัวนี้ ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะ ล็อกให้มันล็อกติดตายกันโดยใช้สกรู3ชุด สกรู3ชุดเนี่ยจะยึด ชามคลัตช์ของ Mio กับชามคลัตช์ของ Honda Wave 110i ไว้ด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็สวมมันไปแบบนี้นะครับ แบบนี้หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้ หัวแก๊สเราก็จะจี้ไปที่เจ้าตัวจานคลัตช์ของ Honda Wave 110i แล้วเราก็ให้ความร้อน พร้อมกับที่เราหมุนล้อ เมื่อเราหมุนล้อเนี่ย ชามคลัตช์มันก็จะพาจานคลัตช์ของ ตัวเวฟ 110i ไปด้วย จากนั้นความร้อนก็จะถูกลนได้ทั่วถึงนะ ก็หมุนไปพร้อมๆกันครับ วิธีการก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูกันชัดๆเลยนะ ตอนนี้ทุกคนคงอยากรู้ครับว่าผมทำอะไรนะฮะเมื่อกี้ สิ่งที่ผมทำก็คือผมให้ความร้อนกับ เจ้าตัว จานคลัตช์3ก้อน ก่อนทำการติดตั้งเข้ากับเครื่องยนต์นะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เปลี่ยน จานคลัตช์3ก้อน ซึ่งความจริงแล้วมันก็สามารถติดตั้งเพียวๆได้เลยนะ แต่ว่า เพื่อจะเสริมความแข็งแรงให้กับเจ้าตัวจานคลัตช์เนี่ย ผมก็ทำการ ชุบแข็งโดยการให้ความร้อน กับเจ้าตัวจานคลัตช์ ก่อนทำการย้ำคลัตช์นะครับ วิธีนี้จะเป็นการยืดอายุการใช้งานของชามคลัตช์ทำให้ชามคลัตช์แข็งแรงกว่าเดิม แข็งแรงกว่า เนื้องานตอนแรกที่เราซื้อมานะครับ เพราะว่าหลายๆเคสเนี่ย เปลี่ยนจานคลัตช์ เปลี่ยนไปใช้งานได้แป๊บเดียวครับ จานคลัตช์ก็สึก เนี่ยผมประยุกต์ใช้ กับเจ้าตัว เฟืองท้ายครับชุดเฟืองท้ายของ Yamaha Mio เอามาจับ ติดตั้งล็อกไว้กับเจ้าตัวชามคลัตช์ของ Yamaha Mio เสร็จแล้วก็ ตั้งไปอย่างนี้นะ กดลงไปอย่างนี้ แล้วเราก็หมุนล้อ หลังนะ แล้วเราก็ให้ความร้อนโดยผ่านหัวแก๊ส บริเวณนี้ พอมันหมุนเป็นวงกลมแบบนี้มันก็จะให้ความร้อนได้ทั่วถึงนะครับ แทนที่เราจะหมุนเจ้าตัว ปลายหัวแก๊สเข้าหาชิ้นงานเราก็ ให้ความร้อนแบบนี้เลยเพียงแบบนี้แล้วก็หมุนล้อเอา ทีนี้เดี๋ยวมาดูหน้าตา คลัตช์แรงเหวี่ยงที่ผมจะเปลี่ยนออกเนี่ยเป็นของ Honda Wave 110i นะ ที่ผมจะเปลี่ยนออกก็ ประมาณนี้ครับชามมันสึก แบบนี้ทำให้รถวิ่งกระตุกกระตุกนะฮะ โดยปกติทั่วไปแล้วก็สามารถย้ำได้เลยไม่ต้องให้ความร้อนแต่ว่าถ้าเราอยากให้มันแข็งแรงนะ อยากให้ชามตัวนี้แข็งแรงแล้วก็มาผ่านกระบวนการชุบแข็ง เป็นการยืดอายุการใช้งานเครื่องยนต์นะครับเอามาแนะนำเป็นแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งนะโอเคอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในวันนี้หลักๆเลยนะ เป็น หัวแก๊สนะครับ เราจะใช้เพื่อให้ความร้อนกับอุปกรณ์ครับ ชิ้นถัดมาก็เป็น ชุดคลัตช์นะครับชุดคลัตช์ของ Yamaha Mio มาพร้อมกับจานคลัตช์ ชุดคลัตช์นี่เราก็ติดตั้งไปแบบนี้นะ ตั้งไปแบบนี้นะครับแต่ในส่วนของเจ้าตัวชามคลัตช์หลังของ Mio เนี่ยก็ ให้เราเจาะรู3รู เพื่อที่จะ มารับกับเจ้าตัว ชามคลัตช์ที่เราจะเปลี่ยน อันนี้ผมให้ความร้อนเสร็จแล้วนะตัวนี้ ให้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะ ล็อกให้มันล็อกติดตายกันโดยใช้สกรู3ชุด สกรู3ชุดเนี่ยจะยึด ชามคลัตช์ของ Mio กับชามคลัตช์ของ Honda Wave 110i ไว้ด้วยกัน เสร็จแล้วเราก็สวมมันไปแบบนี้นะครับ แบบนี้หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้ หัวแก๊สเราก็จะจี้ไปที่เจ้าตัวจานคลัตช์ของ Honda Wave 110i แล้วเราก็ให้ความร้อน พร้อมกับที่เราหมุนล้อ เมื่อเราหมุนล้อเนี่ย ชามคลัตช์มันก็จะพาจานคลัตช์ของ ตัวเวฟ 110i ไปด้วย จากนั้นความร้อนก็จะถูกลนได้ทั่วถึงนะ ก็หมุนไปพร้อมๆกันครับ วิธีการก็มีประมาณนี้